ทำเองตัดเองทั้งหมดเลยโซนนี้จะเป็นโซนที่เขตตัดเองทั้งหมดเลย
ความจริงจังเต็ม 10 ให้100ไปเลยค่ะแต่ว่าก่อนซื้อต้นใหม่เข้ามาแล้วหายไปนะคะ
จากวิธีการตัดของเขาก็จะ
เมื่อก่อนนี้พอมาเริ่มศึกษาเองค่ะคุณผู้ชมก็เลยได้รู้ว่าต้นชนิดไหนตัดชำแบบไหนก็ลดต้นทุนไปได้เยอะนะคะ
ตื่นเช้ามาระบบหมอกก็จะทำงานอะไรแบบนี้ครับ
นี่เป็นเรือนกระจกค่ะที่นักแสดงหนุ่มเขตธาราเขตสร้างไว้หลังบ้านแถมมีออปชั่นติดระบบหมอกและมีโรงอบต้นไม้สำหรับต้นที่รากยังไม่แข็งแรงด้วย
ก็ลงทุนไปพอสมควรครับแต่ตอนนี้คืนทุนแล้วนะ ตอนนี้คืนทุนเรียบร้อยแล้วครับ
ทั้งเพาะขายด้วยค่ะ และอีกส่วนหนึ่งเอามาช่วยการกุศลนะคะ ล่าสุดเพิ่งไลฟ์สดประมูลต้นไม้ หารายได้ช่วยเหลือโรงเรียนบ้านคลองแก้มช้ำ จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ที่เขาขาดแคลนครูผู้สอน และเพื่อนำไปปรับปรุงโรงเรียน ก็เลยมีคนอยากช่วยเหลือหลายคนเลยค่ะ ส่งทั้งไม้ด่าง ต้นบอนสี และต้นไม้ที่กำลังอยู่ในกระแสมาร่วมประมูลด้วย ได้ยอดไปทั้งหมด 53,333 บาทค่ะ
เป็นเด็กอ่ะเราเป็นเด็กบ้านนอกหนึ่งคนอ่ะเราเห็นสภาพโรงเรียนแบบนี้เราโตมาจากสภาพแบบนี้ครับเราแล้วคือเราเคยทำโครงการอะไรที่เกี่ยวกับ ไปเยี่ยมโรงเรียนตอนสมัยมหาลัยด้วยอย่างเงี้ยเราเลยเห็นว่าน้องๆพวกนี้เขาเป็นคนตั้งใจนะแล้วเขาอยากได้อยากมีแหละแต่คือด้วยสถานการณ์แบบว่าสภาพแวดล้อมณเวลานั้นมันมีแค่นั้นเราก็ต้องเรียนรู้นะแค่นั้นอะไรเงี้ยครับ
มากกว่าความสุขที่ได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองและอยู่ติดบ้านมากขึ้นนะคะ นั่นคือความรู้สึกที่ต้นไม้ที่ตัวเองรักได้นำไปช่วยเหลือค่ะ แล้วก็เกิดประโยชน์ต่อคนอื่น โดยก่อนหน้านี้เขตธาราเขตเคยไลฟ์สดประมูลต้นไม้นะคะ เพื่อหารายได้ช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์มาแล้ว ตอนนั้นนำไปซื้อชุด PPE ให้กับโรงพยาบาลต่างๆค่ะ